เพื่อนรักกับเมีย เพื่อนก็เหมือนกับเมียเรา เมียเราก็เหมือนกับเมียเรา ไอ้ตานุ้ย เอาเย็ดแม่ม เอาแต่ชวนเลยวันนั้น โน่ละ เมียมันจะได้ คนตะหึงเมียคบไม่ได้
นั่น
ใช่อะ อ้าว ทำไม ผู้ชายหึงเมียเนี่ยคบไม่ได้เด็ดขาด กูตั้งใจรวยพรือดังพรือ ถ้าผู้ชายหึงเมีย เย็ดแม่กูไม่คบ เอ้า ปาตาเรายืนแหลงกับเมียมันนะว่าจีบมันตีตาย ตายเปล่าวัน แต่นี่ก็กูไม่ได้เมีย หึงไม่ได้ หึงกูตี หึงกูตี เอา ใจอะ เอ้า ก็หึงไม่ตีเหรอ ใจเลิกแก กูทำไรก็หึงไม่ตี สม หาอื่นแล้ว หาที่หึงเนี่ยมันตี หึงไม่ตีหาได้ นี่เมียกู 50 แล้วบอกหึงไม่ตี ไม่ตีกูเลิกดีกว่า เด็ก 18 ปี เด็กเปลี่ยนหมด หึงไม่ตี หึงไม่ตีมันร้อย ฟังยากเองเลย แต่เมียมึงคนนู้นมันเบื่อ ไม่รู้เรื่อง เลิกไปแล้ว วันนั้นนุ้ย เมียนุ้ย ทิม
ตีกันจริงเลย
แต่แม่มันนั่งกับกูนะ พี่ทิน พี่ทิน เขารับผู้ป่วยหนึ่งคนร้านโน้น ที่ไหนอะ ร้านก๋วยเตี๋ยว รับเย็ดแม่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอผู้ป่วย เขาแค่ว่ารับผู้ช่วยหนึ่งคน อ่านรับผู้ป่วย แค่อ่าน ถ้ากูเผื่ออ่านอีกคน พี่ทิน พี่ทิน ดูร้านนั้นก็รับผู้ป่วยหนึ่งคน รับเธอมีแม่อะไรนั้นก๋วยเตี๋ยวรับผู้ป่วย บ้า แล้วเมื่อพักไปก็ไอ้นุ้ยวันนั้นเมาที่หน้าร้าน ไปนอนเปื้อนต่อยหน้าแม่ม ใช่อะ มึงไปนอนที่ร้านที่นอนก็เลย ใช่อะ มันก็เขียนเลยว่า ก็เขียนว่าที่นอน ที่นอน เมาก็เมา เมาเลย เออ เมาเหล้าขาวเจ้าเตือก นอนแกล้งที่นอน โบบายหกกุด กุดหกกุด ลูกจ้างมาถีบหน้าเนียน ใช่อะ เดี๋ยวเถียงเราอัน เฮ้ย เรานี่ก็เขียนว่าที่นอน มารวยมาก ร้านขายที่นอนก็นี่ มันว่าที่นอน มองไปร้อยเอ็ดอะไรกันบนนี้
ขับช้า
แค่น้อย
ช้า อันตราย ขับช้า เหยียบที่ปานนี้
เออ อันนั้นเตรียมมาเล่นกลางโรงเราเดี๋ยวขับช้าๆ อันตราย ขับช้าตายขับเร็วเลย เรียกมันลงหูเลยมัน ปากกระเดียน
เหยียบจะให้ตำรวจจับมาโพน
นั่นก็เดี๋ยวก็ลูกจะขอพักนี่ก่อน จะรอเทพากรอยู่ จ้ะ เดี๋ยวแม่ไปให้เทพากรรีบแต่งงานกับกาหลง แต่งแล้วก็ไม่อยู่หรอก กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยแม่ ถ้าเช่นนั้นแล้วแม่จะไป เอ้ยนะ ถ้าเช่นนั้นแล้วไปแม่จะไปที่ไหนวัง ด้วยความหวังให้แต่งงาน กับบุตรบาของมา จะให้แต่งงานกับบุตรบากับตาราชัย และแต่งไปแล้วไม่อยู่ แล้วกับหนูบุตรบา ลอกกาลงอยู่วังนั้นไปลังแล้วคอยนี้ ให้บุตรบาคนนี้ และเชื่อแม่ที่เถิดมา พอราชินีและพอรู้ว่าบุตรบาเป็นลูกสะใภ้ของราชา นางพอใจ นิสัยดีและแม่นี่ ก็ยอมรับพอราชินีและพอรู้ว่าบุตรบาเป็นลูกสะใภ้ของราชา นางพอใจ นิสัยดีและแม่นี่ ก็ยอมรับ จะไม่ยอมให้พ่อเจ้าขับไส ให้บุตรบารอตาอยู่หน้าราชัยและแม่จะไปหาเทพากร จะอ้อนวอนไม่แต่งงาน แล้วอ้อนวอนไม่แต่งงานแล้วไปหาเทพากร มาใกล้คุณนาย ขอถวายบังคม สวัสดีลูกแม่ เข้ามาใกล้และลูกชายในวันนี้ ให้คนดีแล้วเชื่อแม่ และตะกอน แม่จะให้แต่งงานกับนายรามน แม่ปลอมตนไปสืบมา ที่หน้าตานี้ แม่ไปสืบมาแล้ว ทิพกรเมียของลูกเป็นคนดีมากแม่ยอมรับ แต่แม่มาขอร้องให้ลูกนะตัวแต่งงานกับบุษบาไอ้บุตรตากาหลงซะก่อน แม่ครับ ยังไงผมไม่ยอมแต่งกับกาหลงเพราะผมไม่รักกาหลงผมรักบุษบา นี่เธอฟังแม่ก่อน ที่แม่แต่งงานหรือตัวแต่งงานหลอกๆถ้าเจ้าไม่แต่งงานน่ะพ่อเจ้าก็ไม่ยอมให้เจ้าไปไหนเด็ดขาดจะถูกกักบริเวณอย่างนี้ไปไหนไม่ได้เจ้าจะไปหาบุษบาก็ไปไม่ได้ และแม่ผมทำยังไง ให้เจ้าแต่งงานกับกาหลงก่อน จัดพิธีแต่งงานแล้วก็เจ้าไม่ต้องอยู่ไม่ใช่แยก ปราสาทที่อยู่คนละหลัง และเจ้าไปอยู่กับบุษบา แต่เจ้าต้องแต่งงานก่อนไม่งั้นพ่อของเจ้าจะไม่ยอมให้เจ้าไปไหนเด็ดขาด นั่นก็เป็นว่าตกลงครับ มันพูน อย่าเอาเรื่องนี้ไปแพร่งพรายให้ใครรู้นะพูนนะ ครับผมไม่รู้หรอกครับ ผมก็เล่นแล้วนะการลุงเงินจัด ไอ้โตเต็มที หนุ่งกระโปรงแงกไปทั้งวัน มาเป็นผู้นำได้พื้อเป็นราชินีพื้อ รับไม่ได้เลยนี่ แต่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเราไม่รู้พันธุ์ที่ไปลง มือลงพิกันประตูมัวตัวก็เต้นน้อย จริงกันเลยแล้วน้องมุตบ้าครับ ผมมาเห็นตีมือช่วยมันปลื้มมั้งมุตบ้านี่ แต่กันม่อมแม่ชอบใจก็แสดงว่าเป็นคนดี เขาเป็นคนดีฉันทดสอบน้ำใจเขาแล้ว แม่ทดสอบยังไงอ่ะ ก็แม่ไปด่าว่าเขาว่าเขาเป็นคน บ้านนอกคอกนา มักใหญ่ไฟสูงจะมาเป็นพระบรมราชินีไม่ได้ แล้วเขาว่ายังไงเขาก็ร้องไห้เขาจะกลับวัด อ๋อ แล้วพอแม่เปิดเผยตัวเขาจะยินยอมอยู่ไหมเขาก็อยู่แม่จะให้เขาอยู่ปราสาทร้างหลังเก่า เป็นการชั่วคราว แต่ว่าให้เทพกรมาแต่งงานก่อน ได้ครับคุณแม่งั้นแต่แม่ประตูเน็ตพ่อก่อน ไปเลย แล้วจูงลูกชายเข้าไปหา เอ้ยราชัน แล้วจูงลูกชายเข้ามาราชานางตั้งความหวังเอาไว้ น้องจะให้แต่งงาน จัดงานการวิวาห์ในวันนี้ ถ้าวันดีคืนนี้ เอ้ยน้องนี่อยากได้หลาน อ๋อ ยอมแต่งแล้วเหรอ ใช่ครับ ตอนนี้เทพกร น้องไปกล่อมเทพกรยอมแต่งงานกับกาหลงแล้ว ก็จะพิธีแต่งงานได้เลยอ๋องั้นก็ เดี๋ยวพ่อจะจัดการแต่งงานให้เจ้ากับกาหลงแต่วันนี้เลยจะ เสร็จสิ้นภาระของพ่อได้ที ว่าไง ยินยอมพร้อมใจเต็มด้วยความเต็มใจเปล่าผมเต็มใจครับเสด็จพ่อเพราะผมยังไงก็ผมคิดว่าที่ทำลงไปทุกอย่างก็พ่อทำเพื่อลูก ไม่มีพ่อคนไหนที่ไม่ทำให้อยากลูกลำบากลำบน พ่อแม่ทุกคนอยากลูกได้ดี ลูกเชื่อถึงยอมแต่งงานกับกาหลง ดี แต่งั้นเดี๋ยวจัดการไปตามกาหลงมาเลย แล้วเชิมยงแล้วตามกาหลงเข้ามาพบ ถวายบังคมเสด็จพ่อถวาย แล้วโจมยงตามกาหลงเข้ามาบอก ไม่ลีกลับแล้วตอนนี้ แล้วจัดพิธีให้ยิ่งใหญ่ แล้วต้องจัดพิธีแต่งงานขึ้นในราชัย ด้วยเชื่อใจว่ามารดา ยอมสักคราลองดู นี่หรือกาหลงคนสวย นี่แหละกาหลงล่ะ อ๋อ กาหลง พี่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของเธอมานานแล้ว แต่ไม่เคยเห็นรูปหน้าค่าตา โอ้ หน้าตาสะสวย แต่งตัวทันสมัย เป็นสาวไฮโซ แหม ขอบพระคุณมากเพคะ น้องรอพี่อยู่ตั้ง 5 ปีแล้วอะ ทำไมพี่ไม่มาสักทีล่ะ ก็พี่มีภาระต้องเรียนวิชา เลยมาไม่ได้ ตอนนี้มาแล้วก็แต่งงานคืนนี้เลยนะ ได้ แต่งงานคืนนี้เลย เดี๋ยวให้พ่อจัดการแต่งงานให้ แล้วจะเข้าเรือนหอคืนนี้ โอเค ถ้าเช่นแล้วจัดการเข้าวิวาห์ พระราชาก็ดีใจ ใครจะไม่ ราชินีก็วางแผนไว้ไม่แช่เชือน จัดดวงเดือนแต่งงานกับเทพากร สาวดีใจแล้วที่ไหนดังได้แก้ว จะได้ผัวเสียแล้ว และกาหลงหลอน ตอนนี้แล้วก็อยู่กับเทพากร และตั้งนครรัตนวดี ยามพิธีเข้าวิวาห์ ตั้งรัตนวดี แล้วเข้าพิธีวิวาห์